อาหารนี่ใช่ไหมที่เราจะแจก ตามโครงการห่วงใยกันปันความสุข วันนี้เราแจกทั้งหมดเท่าไหร่700นะครับ นี่ติดสติ๊กเกอร์ นี่ลักษณะอาหารที่จะต้องแจกให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือช่วยตัวเองไม่ได้ที่พักอาศัยในเขตกรุงเทพมหานคร ส่งให้ถึงมือแล้วเดี๋ยวจิตอาสามาช่วยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่ถุงนึง3 กล่องเหรอ ซึ่งเราเองก็ไม่ได้รับบริจาคเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัดปัญหาเรื่องรับบริจาคไปเลย
ใช่ครับ
เรียบร้อย ทำไปเรื่อยจนกว่าจะดีได้บุญ ติดมา50-60 กล่องแล้วเนี่ย